กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านน้ำอ้อมวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอเขาวัง จังหวัดยโสธรนะครับ มื้อที่สองนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับอ่ะบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองมื้อนี้ทำฟอร์มดีสดใสซับซามากๆได้ สี่ร้อยแปดสิบ เลยเสียดายสร้างบอตีนะครับบั้งที่สองสอพรพิมลบั้งที่สามหลานปูย่มนะครับบั้งที่สี่ศรีถนนชัยนะครับบั้งนี้ก็เก่งนะครับบ่ธรรมดานะครับศรีถนนชัยหวานเจี๊ยบนะครับมื้อนี้นะครับบั้งที่ห้านะครับแบงค์ทองนะครับบั้งที่หกลูกไส้ ละนะครับบั้งที่เจ็ดช้างเผือกบั้งที่แปดเบนซ์นำชัยบั้งที่เก้าสอแท็กเตอร์บั้งที่สิบโกแก่นะครับโกแก่มื้อนี้ทำเวลาได้ดีนะครับได้ สี่ร้อยยี่สิบคะแนนนะครับสร้างหกสิบ สิบวินะครับหวานเจี๊ยบนะครับมืออื่นลุงหลอดก็ว่าน่าจะหวานนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสอบุญโฮมนะครับ อ่ามื้อนี้ได้ทำเวลาได้สามร้อยเก้าสิบหวานเจี๊ยบนะครับสร้างสามสิบห้า เจ็ดสิบนะครับมืออื่นลุงหลอดก็ว่าน่าจะหวานอีกนะครับสอบุญโฮมบ่แตกได้หลายนะครับบั้งที่สิบสองตระกูลอ บวกรถแห่ อ่าแซ่ตอนนะครับ <laughs> รถแห่แข่ตอนนะครับมิวสิกนะครับบั้งที่สิบสามนะครับศิรินภาสิบสี่บ่าวสาสิบห้าโดเจริญสิบหกอเฉลิมพลสิบเจ็ดเล้งนำชัยสิบแปดน้องฟอจูนสิบเก้าทีว่ากร ยี่สิบบัญจรัตน์แปดแปดยี่สิบเอ็ดดาวดวงใหม่ยี่สิบสองขันทองนะครับยี่สิบสามกอดก้อนเมฆยี่สิบสี่ฟ้าหลังฝนกรรมการชุดพอแดนะครับพอทีนะครับพอแท่นพอรอดแล้วก็พอซิมงแล้วก็บ่าวดอกคูณนะครับค่าเข้าชมเนี่ยสามร้อยเพียงเพียงนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนความชอบส่วนโตของหลอด FC กับติ๊กสีเขียวๆนะครับ มีให้พี่น้องนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นไม่เลยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับอ่ะ ลุงหลอดมักสีถนนชัยนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับบั้งที่สองหลอดมักแบงค์ทองนะครับ บั้งที่สามหลอดมักช้างเผือกนะครับบั้งที่สี่หลอดมักโกแก่นะครับบั้งที่ห้าลุงหลอดมัก สอบุญโฮมนะครับบ่อแตกได้หลายนะครับไฟฟอร์มดีนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมว่า เหลือแต่โศกตามหมานนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับส่วนบั้งไฟแอบแซบลุงหลอดนะครับมีสองบั้งนะครับสิรินภานะครับลุงหลอดมักสิรินภานะครับ กับ